สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัพเดทชีวิต เจน ชมพูนุชถ้าพูดถึงชื่อเจน ชมพูนุชหลายคนคงจะจำภาพความสวยของเธอในภาพยนตร์ดังแห่งปีขวัญใจหนุ่มๆในยุคนั้นหลังจากหายหน้าหายตาไปสักพักก็มีข่าวว่าเธอแต่งงานกับไฮโซก้องทิติโกวิทยาแบบเงียบๆไปเมื่อหลายปีก่อนมาถึงตอนนี้ถ้าใครได้เห็นสาวเจนแล้วก็คงจะเดาไม่ออกว่าเธอเป็นคุณแม่ลูกสองเป็นสองหนุ่มตีฉายแววหล่อสำหรับสาวๆที่อยากจะอัปเดตแล้วว่าผ่านไปหลายปีความสวยเก๋หน้าเด็กของเจน ชมพูนุชจะเหมือนเดิมไหมพร้อมส่องชีวิตที่ดีๆจะน่าอิจฉาขนาดไหนตามมาดูกันได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ